ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกับบรรยากาศ ใกล้สิเที่ยงแหละ
พ่อมันเอากูกูพี่
ตอนนี้ บ่าวอาทิตย์กับครอบครัวก็
แม่พ่อ
พากันมาโลกะ
มันเอา พ่อป้า
ฮะ
เป็นป้ามันเอากูกูพี่
ป้าอยู่ใช้ออกลูก
ลูกพี่มันมันขับปลาไป
<laughs>
มันตามปลาไปแล้ว
กับครอบครัวมาโลกะแล้วก็มาผูกอูให้น้องกีตานี่ แต่เพิ่นบ่นอน เพิ่นยังบ่อยากนอน อ่านี่ พวกเขายังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงนี่ เขาเลยบ่าวอาทิตย์เลย หาแนวมายั่วมาหล่อปลาเพื่อสิหว่านแหเข้าปลาตอนเที่ยง นี่อันนี้เป็นห้ำ อันนี้ก็เป็นขี้งัว <laughs> ขี้งัวผสมกับห้ำแล้วก็ สิไป พังอยู่น้องหัน ไปหล่อเอาปลาไปฟังไว้จักชั่วโมงหนึ่ง ให้ปลาเขาแล้วเขาก็จิตึกแหเอา ติดกันเลยอ่อนตอนเลยนี่ เป็นแบบนี้ เข้ามาในหนองสาบัดนี้ เขตหนองสา มองนี่บ่าวอาทิตย์เคยมาใส่เบ็ดปลาดุกก็ได้เทื่อหนึ่งมานคักขนาด ในโบราณเด็กปลาดุกสองตัว <laughs> หนำจนกลายเป็นสีแดงไปเลย
สีแดง
แบบใบใหม่ใบยังนะ ทางนี้นี่ นำบลึกไปได้
ปุ่นป๊าป๊า
ฮะ
มันจะปุ่น
อย่ามันดุ
ไปไป
คือแนวนี้บ่าวอาทิตย์กะ สิลงไปพังอยู่นี่แหละ ก่อนเขาจะพังนะเขาจะแท่ง แท่งนี่ให้มันเป็นหู เอาไม้แท่ง แบบว่าให้มันมีกลิ่นออกมาให้ปานมาตอม เหมาะสมเลย ผู้ มองนี้แหละ ที่ไม้ไหวกับไม้บัวถึงนำมันเลิก
เอ็ดนั่งอยู่นั่นน่ะ
หัว โอ้ ถ่วงข่อยยังหัวควนข่อยยัง อ่ะเอาปาดนี่แหละนี่ เอาปาดระหว่างนี่แหละมองนำพดขึ้นมานี่ อีก หนึ่งชั่วโมงเอามาพอกันว่าเป็นจะไดสิมาหรือบ่มามาจอบเบิ่งสิเข้าหรือบ่เข้า หนึ่งชั่วโมงพอกัน นี่ บัดนี้สิมาลูกกาได้บัดนี้ระหว่างถาป้าเขา อิหยังน้องกีตาร์นอนบ่น้องกีตาร์นี่ฮะ โอ้ นี่ลูกผุดผีดเลย เห็นกล่องเลยลูกผุดผีด โอ้ บ่าวอาทิตย์ก็สิลงลกก่อนบัดนี้ เนาะ นอนนอนนอนลูกนอนนอนอยู่นี่แหละ อยู่หนทางนี่แหละเอาปูสาดแต่บ่เป็นหยังดอก อืมลกกะขึ้นละพักผ่อนเลย ได้กะทั้งหมดห้าสิบมัด <laughs> ลกอยู่ ชั่วโมงปลาย สามคนลก บ่าวอาทิตย์กับบ่ได้ลกไปได้แต่ก็ได้หลายเติบได้ได้สิบหกมัด บ่าวอาทิตย์ผู้เดียว นี่ พักกันพักผ่อน
ไปไป
น้องกีตาร์ก็เปลี่ยนชุดเลยเปียกๆเด้
ไม่ได้กินบ่กะ
บัดนี้ก็สิพาไปอ่า
จับบ่ที่บ้าน
ไปจอบเบิ่งปลาที่เฮาพังแกบไว้ ไปตึกแฮว่าซะซะตึกหมองนั่นแหละ จักปลาสิเข้าหรือบ่ เพราะว่ายันว่าเฮาจอหูหน่อยโพดยันกินมันบ่ออกคักนะยันห่ำยันขี้งัวมันออกมาบ่ทั่วถึงแต่ปลามันบ่ ได้กินมันบ่ มิดเลย บ่เห็นดีดเห็นหยังเลยบ่แบบ บ่ติ้งเลยแฮก็ได้ โอ้ บ่เป็นตา เห็นอยู่ได้ คิดว่าถืออยู่ เฮ้ย ได้สองตัว เด้ ได้สองตัว <laughs> โอ้ย ปลานิ่นสองตัว บ่ได้หลาย ว้าย คิดว่าสิถือหลายดอกปลานิ่นน้อยสัก สองตัว <laughs> สรุปผลงานหวานแหบาดแหลก ได้ปลานิลหน่อยสองตัว <laughs> บ่ใหญ่ครับ เดี๋ยวบ่าวอาทิตย์สิจอบบ่อนี่ก่อนจะหน่อย บัดนี้บ่าวอาทิตย์สิได้ไปหว่านอยู่พู อยู่น้องเถิง ลองเบิ่งน้องนี่นำลายพะโล เอาบ่ได้ ได้ปลานิลหน่อยสองโต ไปขึ้นไปน้องเถิง ลองเบิ่ง เอ๊ะ มองบ่ดิ เอาไปอีกมากลางหมองใส่ ลูกบ่มากลางหมองอุ้ยปลาพอกปลาพอกทุกคน เฮ้ยสิว่าเอาก่อน ทำมันสิอยู่หมองเก่านะ ปลาพอก บุญปลาพอกก็นี่แหละยานี่ หามันสิมานนะ อุ้ย หมูปลายัง ตำอยู่ตำอยู่ ลมพัดบ่ รู้สึกว่าปอมมองติ้งดีขนาดเลย โอ้ ปลาสองตัว แต่เป็นปลาตองนะ เข้าเลยบ่ได้เอาดอกปลาตองเลย เดินถึงสองตัว แต่เขาบ่ได้เอา สิมาเบิ่งฟอร์มมองสิพามายามมอง รู้สึกว่าติ้งอยู่ แต่ว่า บัดพ่อยกขึ้นแล้วบ่ บ่มันบ่ถึกเลยนะ โอ้ยกี่ตัวเลย อ่ะหวานแหก็ว่ามันสิถึกสิได้ก็ถึกป้าอ่า ปลาตองน้อยสองโต มายามมองก็บ่ถึกหยังเลยมองก็มองใหญ่โพดนะเบิ่งส่งมองก็มองเอ่อ แปดเก้าเส้นนี่แหละประมาณนี่แหละ หรือบ่สิบเส้นใส่เอาปลาใหญ่อยู่นี่แต่ว่าปลามันรักหรือบ่ถึก บัดนี้บ่าวอาทิตย์ก็สิหาเอ่อหาหอย หอยเสริ เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะปลาสองตัวคือสิบ่พอปลาสองตัวอยู่พู้น เลยหาเลาะจับหอยก่อน เป็นเพิ่ม พอได้เมนูเพิ่ม หอยเชอรี่ หอยจูบพันลายหอยจูบปุ๊ ลูกมัน นี่หอยเชอรี่ นี่ เห็นบ่ ไว้ในหมู ถ้ามีไข่ในแถวไก่มันต้องมีหน่วยนะ นี่คือแนวนี่มีไข่นี่ ไข่หอยเชอรี่นี่ สีนี่ ตั้งลุมนี่มันต้องมีหน่วย คิดว่า <laughs> ได้เชยหักหน่วยหน่อยเดี๋ยวดิหน่วยใหญ่ บ่ใหญ่ ลื่นเก่าจังหน่อย นี่ พอมีอยู่เลยหอยสลิด นี่ ผู้เดืองๆนี่ คือหอยขี้กระต่ายตัวนี้ นี่ เออหอยขี้กระต่ายแล้วนี่ หมุนเบิดเลยสภาพเธอ โอ้หอยจูบ เอามาปล่อยได้สองปี บ่ทันละกินจักเถื่อ เลยหลายปีนี่ หอยจูบนี่หอยขมนี่นะ มีเบิด อยู่ทุกจุดเลย ปล่อยแต่สองปีที่แล้ว อ่ะ เด็กหอยเอา ในซ้ำนี้แหละ เมื่อบัดนี้พ่อแหละเกิดเวลาสิ ไปเห็ดอยู่เห็ดกินอีกเดี๋ยวก็สิลงไปโลกไก่ได้นี่ เผาเห็ดอยู่เผากินเผาลงโลกกา
อะไร
นี่หอย เอาบกหอยมาตบ หมอเขาบ่ได้เอามานำ ต้มใส่อันนี้แหละ ใส่ กระตุกน้ำแล้ว ออกที่ลูกออกที่ น้ำ ต้มใส่กระตุกน้ำดื่มเลย นี่ต้มพร้อมก็เลยได้กระปิ่งปลา น้ำมันอาจสิร้ายในจังหน่อย พาออกเลย นี่พิงไว้จะน้อย ต้มใส่ ใส่กระตุกน้ำเลย มันสุกในนี้เลย เอาไปเอาหมอมานำ
แม่มันหากันเลย
ยังลูก ปลามันกระซุกเลยเนาะ
เอาน่ะ ลูกแก้ว
มาห้อยเอาดิ
มาง้อจุก
มาห้อยกระซุกเลย
ป้าป้าจุกแก้วจุกจุกจุกมือต่าง
โอ้ โอ้มีแต่แนวซุกเบิด
อืม
ทุกอย่างเลย
อืมจุกจางเลยจริงจริงเก่าทั้งคน
กินข้าวน้ำกันบ่ครับ
อืม
น้ำบุกไปเลยหอยก็ได้
ไปไปกินไปกิน
ให้มันเย็นก่อนลูกให้มันเย็นก่อน
ป้าบ่
หืม
ให้มันเด้งก่อนนะ
โดยให้มันเย็นก่อน ปลานี่ให้มันเย็นก่อนเนาะ
อืม ไปไปหาปลาไปหาปลามา
เอาปลามาบ่
อืม ดักดักนั่งดูพี่
นั่งโลดนั่งโลด
มาทุกคนมากินข้าวนำกันบานี่ ไปเลย
กันเด้อปิ้งปลา
มีปิ่งปลาปิ่งปลาสองตัว
ตั้งตั้งปี เอามา
นี่ปิ่งปลา กับต้มหอย
ปีนี้บ่ได้กิน
แล้วก็ อันนี้พร้อม ยังนี่ในบัตร
หัวพักหัวพัก
ขัวพักเอาใส่
ข้างใน
แม่ได้ปลาเลย
เครื่องใน นี่
เอ้ยแม่สิก่อน
ลูกชายหลาก็
อยากกินเขาเลย
มีกี้ขาวแห้งเด้หายอยากกี้ขาว
เออแม่
มักห้อยขนาดได้เพิ่นนี่
เอาบ่หอยเอาหอยบ่คือเอาปลา
เอาแม่มานั่งพี่
มามากินเขาไว้
มานั่งซ้ายพี่ที่แม่
หอยนะมา
กินเถอะเออหอยน้ำกินหน่อย
เอามากินข้าวนำกัน
เอาเอาเอาเส้นแสบ
อืม
มา
ลกมือเสานี่บ่กะนี่
ว่านนี่แน่
อ่าเดี๋ยว
เออแต่พ่อเบิ่งซีเบิ่งแต่โลกกะฮะ
ขากเอเลียน นี่เอานังบ่
ลุงลุงคำเข้าขึ้นมือ ลุงบาย
สามโมงบ่ค่อยลงโลกกะหันสามโมงได้จังได้ลง
ทำโมงสี่โมงมือ
คืนเที่ยงแล้วก็นอนกินข้าวแล้วแล้วก็พักกันนอนสามโมงแล้วก็พักกันลงเจ็ดโมงจึงได้คืน
ลูกมักนั่งปลาเลย
เสะใต้เมื่อบ่ได้กัน
อืม
มืดมืด
นัง
จะมางุ่มพากันอยู่ในเที่ยงค่ะ
เอาปนันไปแล้วมันจะแล้ว
เออจังหาบ่ได้ซ้ำนี่ด้านหน้าอันอันนี้หันด้านหน้าทิศไปหันก็ยังว่าใครแน่ก็ยังว่าเตอแน่จะว่ามื้ออื่นนี่อยู่ดีไม่แห้งก็สิบ่ตูดขึ้นมาเติบในบ่คันว่าได้คนมาเติมแน่คนเต้ก็สี่หาหกคนเขาว่าอยู่ดีมีแห้ง
นังบ่
ได้ทางใดแล้ว
มักขนาด
พอเอามาซอยหันสิยังจะยันจะนั่น
กับนังปลานิด
เออเจ้าก็ยังไข่ได้เจ้าก็
นี่ได้
เอาลูกอ่ะ
ยังว่าได้มื้อน่ะมึงอีนางมาเบิ่งดูแม่
อืม
ห่วยเตะแม่ว่า
เอาหนังนี่
ก็ไปดำติแม่ว่าอยู่ภาคหวยพุ่นบ่ได้ข้าวหนูไปเฮ็ดอันหาม โอ้ยบ่มีเอิ้นแล้วเนาะเพิ่นเว้า
มันจะไปกินกระดูกด้วยลูก หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ พากันลงโลกาต่อ สืบต่อโลกาเฮา ยังบ่ทันละแล้วเทื่อ ยังหลายเติบอยู่ เพราะว่า ลกไว้หลายๆนะ เป้าหมายก็คือ นี่ครับพี่ให้แล้วเบิดในแจนี่ นี่ บัดนี้สิลงโลกาต่อกับทุกคนเลยเพราะว่า กินข้าวกินน้ำแล้วมันก็สิค่ำแน่เลย ฝ่าวลกฝ่าวยังให้ให้ได้หลายๆนะมื้อนี้ฮะให้ได้หลายที่สุดเอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้บ่าวอาทิตย์ ขอฝากเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แน่ เพื่อสิได้เป็นกำลังแห่งอกแห่งใจให้บ่าวอาทิตย์ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะ เพราะว่าคลิปขึ้นป่าขึ้นดงก็ยังบ่ได้ขึ้นง่ายดอกทุกคนเลยแล้วให้แล้วหน้าพู้นแหละ เอ่อนี่ก็ ยังอีกประมาณ สี่ห้า มื้อพู้นแหละคิดว่าน่าสิแล้วยังอีก สี่ห้า มื้อนะ แล้วให้แล้วหน้า ก็สิขึ้นป่าขึ้นดง ขึ้นภูไปหาอยู่หากินคือเก่านะ จะได้ก็อย่าถิ่มอย่าปาบ่าวอาทิตย์ได้